สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆนักค้าสลาก สวัสดีคุณครู สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ตอนนี้น่าจะสอบปลายภาคแล้วนะ หลายคนที่กำลังจะต้องไปเรียนต่อที่อื่นนะครับ มหก มสาม ปหก นะครับ ขอให้ดูหนังสือเยอะๆนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องมีการสอบแข่งกันอยู่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ก็ขอให้ได้ทุกคนนะครับ ได้ในที่ที่อยากจะไปเรียนนะครับ แล้วคนที่สอบเสร็จแล้วก็ขอให้ได้เกรดดีๆนะครับ ขอให้ได้เกรดดีๆนะครับ วันนี้มาเจอกับครูสุวัฒน์นะครับ นานๆเจอนะครับ วันนี้ขอคุยส่วนใหญ่แล้วขอคุยกับเพื่อนๆนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้เราจะมาดูเว็บไซต์ของสำนักงานสลากก่อนนะครับ ดูที่มันมีข่าวอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงแบนเนอร์ข้างบนก็ไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่นะครับ งดรับของขวัญตั้งแต่ปีใหม่นะครับ การทำงานสาธารณะของกิจกรรมต่างๆนะครับ ค้นหาสลาก แปดสิบ บาทนะฮะ ซื้อจ่ายผ่านเป๋าตังนะครับ วิธีการเติมเงินผ่าน wallet อันนี้คงรู้กันหมดแล้วนะครับ คงไม่ต้องนั่นนะ มาดูข่าวข้างล่างนะครับ ดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับมีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีข่าวแจ้งปิดจำหน่ายสลากดิจิตอลชั่วคราวนะครับ ก็มีการปรับปรุงอะไรเล็กน้อยนะครับ อันนี้เลยมาแล้ว เมื่อเช้าเปิดดูก็มีการซื้อขายตามปกตินะครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งคือการให้บริการจ่ายเงินด้วยระบบ Drive Drive Thru นะครับ <laughs> การขับรถผ่านนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ขึ้นเงินนะครับ เหมือนกับไปต่อทะเบียนรถ <laughs> ต่อทะเบียนรถก็มี drive thru เหมือนกันนะครับ เหมือนไปซื้อ <laughs> ซื้ออะไรนะ ซื้อ เค เอฟ ซี ก็มี drive thru ใช่ไหมนะ drive thru พูดได้ชัดนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นครูภาษาอังกฤษหรือเปล่า <coughs> นะครับ ก็เป็นความสะดวกเพิ่มขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนข้างล่างตรงข่าวสารเพื่อการจำหน่ายนะครับ ก็บอกว่าแจ้งยอดเงินเข้าบัญชีนี่ สิบเก้า มีนานะครับก็คือคนที่จะมาทำการซื้อจองสลากในวันที่ ยี่สิบ วันนี้นั่นเองนะครับ มีจากผู้ลงทะเบียนไว้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด คนนะครับ มีคนเตรียมเงินใส่ไว้นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบแปด รายนะครับ แสดงว่าเอาเงินเข้าไว้เกินให้อย่างน้อยก็พอดีกับการซื้อจองนะครับ สองหมื่น กว่าบาทใช่ไหมครับ ตั้งแต่เมื่อ เมื่อ เมื่อวานนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ ก่อน หกโมงเย็นนะครับ กติกาเป็นอย่างนั้น อย่าลืมนะครับ โอเคนะ ส่วน หวยซื้อหวยอะไรนี่ก็คงมีเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเมื่อวานนะครับ ซื้อกันตั้งแต่วันที่สิบเก้าใช่ไหมครับ ซื้อเช้าซื้อซื้อบ่ายนะครับ ซื้อเช้าเรียกมีซื้อบ่ายด้วยนะครับ ซื้อบ่ายก็เหลืออีกตั้งหมื่น เป็นหมื่นคนนะครับ ก็มีโอกาสได้มากขึ้นนะครับ มีโอกาสได้มาก ตอนนี้ งวดนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมครับ ที่พวกเราได้สลาก กินแบ่งรัฐบาลกล่องหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ใช่ห้าเล่มแล้วนะครับ จะเหลือสามเล่มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นหวยแฝดหรือหวยสองครั้ง ซื้อทั้งเช้าทั้งบ่ายก็จะได้หกเล่มนะครับ แต่เรายังไม่รู้ว่า ในสามเล่มนะเขาจะให้มาเป็นแบบไหนนะครับ เป็นแบบไหนแปลว่ายกตัวอย่างเช่นคราวที่แล้วเนี่ย ที่เราได้ห้า ห้าเล่มใช่ไหมครับก็จะได้เป็น สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ เป็นคู่ เป็นหวยชุดสองใบ สอง สองเล่มนะครับ ก็คือเหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเล่มแล้วก็เสร็จแล้วก็แตกต่างกันอีกสามเล่มก็เป็น สองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่า หวย รุ่นใหม่เนี่ยให้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวขอดูข่าว ให้หมดก่อนนะครับ ว่ามีอะไรอีกไหมนะครับ จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็คงมีข่าวอยู่เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรหวือหวาแล้วนะครับ <laughs> พวกนกพวกอะไรก็เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ อันอื่นก็คงน่าจะค่อยๆเรียบร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ก็คงจะ คงมีข่าว เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ข่าว ผลมันก็จะตามออกมานะครับ ผลมันก็จะตามออกมา ก็จะได้รู้ว่าที่เขาทำผิดกฎหมายนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับ ผมคงไม่ไม่ไปตาม ทางอื่นมากแล้วนะครับ ก็คือมันมันไม่มีผลกระทบกับทางเรามากแล้ว นะครับ ผลที่กระทบกับทางเราก็คือ เอ่อการที่มีบางคนเอาเอาไปขายให้ใช่ไหมครับ เอาไปส่งขายแล้วเสร็จแล้วเขาเอาไปขายแล้วเสร็จแล้ว เอ่อ ข้อมูลไปอยู่ในสำนักงานสลากแล้วเราแล้วก็จะโดนตัดสิทธิ์นะครับ อันนั้นก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะครับ เขาห้ามไม่ให้ทำแล้วไปทำก็ถือว่าฝ่าฝืนนะครับ โอเคนะครับ ก็คง ว่ากันไปตามระเบียบวิธีการ <laughs> นะ วันนี้ เราจะมา unbox unbox ว่าเปิดกล่อง เปิดกล่อง สลากรุ่นใหม่ครับ รุ่นที่เป็น สามเล่มนะครับ รุ่นที่เป็นสามเล่ม อันนี้เป็นกล่องแรกที่อยู่ในมือผมนะครับ เป็นกล่องแรกที่อยู่ในมือผม ตามธรรมดาการซื้อการซื้อเอ่อการจองไม่ให้การซื้อนะการจองสลากเนี่ยก็จะมีมีรอบเช้าเจ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงใช่ไหมครับ แล้วก็บ่ายสามโมงถึง บ่ายสี่โมงนะครับ ก็จะเป็นรอบบ่ายนะครับ จะมีโอกาสจองได้สอง สองครั้งสองรอบนะครับ ก็จะได้สามกับสามเป็นหกนะครับ แล้วแต่ใครว่าจะเร็วขนาดไหน จะพร้อมขนาดไหนนั่นเองนะครับ บางคนบอกว่าพอแล้วสามเล่มก็พอแล้ว ขายแค่นี้ก็รวยแล้วนะครับ สามเล่มพอนะครับ ก็พออยู่พอกิน พอ เลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวแล้วก็โอเคสามเล่มนะครับบางคนก็บอกว่าไม่พ่อแหมฉันมี คนดูแลเยอะนะครับ <laughs> ต้อง ต้องซื้อของมากมายก็จะเอาสองสองกล่องอะไรอย่างงี้นะครับ ก็แล้วแต่ <laughs> นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับ ก็การใช้จ่ายของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเปิดกล่องให้ดูครับ นี่แน่ ผมไปรับมาเมื่อเช้านี่เองครับ แต่ กล่องเนี่ยรับกล่องเดียวครับ แต่เป็นกล่องอ้วนนะครับ เห็นไหมครับ อ้วน นูนเชียวนะครับ นูนเชียว ความจริงแล้วผมได้ สอง ผมจองมาได้สองรอบนะครับ ก็คือทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายจากการจองเมื่อคราวที่แล้ว วันนี้ก็มารับ แต่ก่อนนะเราเรียกหวยแฝดถูกไหมครับ เพราะว่ามันจะมีสองกล่องเทิร์นกันอยู่นะอันนี้ก็จะใส่กล่องละห้าเล่มนะครับ สองกล่องก็สิบเล่มนะประมาณนี้ แต่วันนี้ ใส่มาในกล่องเดียวกันครับ แต่เป็นกล่องอ้วน ผมจะเลิกเรียกผมจะเลิกเรียกว่าหวยแฝดละ ก็คือกล่องแฝดไม่มีนะ แต่ผมจะเรียกว่าหวยอ้วนนะครับ ใคร จะเปลี่ยนชื่อจากหวย วงเล็บกล่องวงเล็บปิดอ้วนนะครับ ก็คือเรียกว่าหวยอ้วน ผมจะเรียกว่าหวยอ้วน ก็คือหวยที่ได้มาหกเล่มนะครับ ก็คือสามบวกสามเนี่ย ผมจะเรียกว่าหวยอ้วนแล้วนะครับ ต่อแต่นี้ไป ใครที่จะตั้งชื่อเป็นอย่างอื่น เช่นช่วยแนะนำผมมาด้วยนะครับ ในคอมเมนต์นะครับ เผื่อว่า ผมจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นมั่งนะครับ ลองลองใส่มาในคอมเมนต์ว่า โอ้อาจารย์หวยอ้วนไม่น่ารักเลย เอาเป็นหวยอย่างงี้งี้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วแต่ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันครับ สนุกสนุกครับ ลองมาทำดู แต่เราจะมาเปิดดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเขาเขาให้เรามาในในแบบไหนนะครับ ของเก่าเป็นสามหนึ่งหนึ่งหนึ่งแต่ของใหม่จะให้เป็นแบบไหน เราจะมาเริ่ม unbox <laughs> แหมทันสมัยมากเลยนะ unbox เราจะมาแกะกล่องนะครับ งวดหน้านะครับ หนึ่งแปดเก้า อย่าลืมนะครับ หนึ่งแปดเก้า อย่าลืมซื้อนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าถูกนะ แต่ผมบอกว่าอย่าลืมซื้อ <laughs> ถ้าถ้าจะรู้ว่าถูกก็ต้องถามกองสลากนะครับ ถ้าถามมันหวยออกฮะ รู้แน่นอน <laughs> โอเค เราจะมาแกะกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง หวยอ้วน หวยอ้วน มันจะอ้วนขนาดไหน อ้วนเท่าผมหรือเปล่า <laughs> หรืออ้วนเท่าเพื่อนสมาชิก <laughs> ครับ นี่ นี่ครับ หวยอ้วนครับ โอเคครับ พอเปิดกล่องขึ้นมา มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่า ถึงว่าสีอ้วนเชียว เพราะมันล้นนะ <laughs> มันล้นมานิดหนึ่ง มันล้นขึ้นมาประมาณครึ่ง ประมาณครึ่ง ครึ่งเล่มนะฮะ ล้นมาประมาณครึ่งเล่มนะครับ ล้นขึ้นมาประมาณครึ่งเล่ม อันนี้ได้หกเล่มนะครับ นี่ รวมมาหมดเลยนะครับ ลองดู เราจะมาดูกันว่าที่เขาให้มานะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ หกเล่มที่ได้มานะครับ อย่างนี้ครับ มาดูนะครับ ห้าห้า อ้าว โอเคครับ หกเล่ม หกเล่ม เราจะมาดูกันว่า หกเล่มนี้เป็นอย่างไร เดียวหมดเลย <laughs> หรือว่ามีชุดให้มั่งนะครับ เอามาดูเลขเล่มก่อนนะครับ ห้าห้าห้าศูนย์ โอ้มีทั้งห้าศูนย์ห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ อันนี้ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเดี่ยวนะ เก้าห้าห้าหนึ่ง เก้าห้าห้าศูนย์ อันนี้น่าจะเป็นเดี่ยวหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ เก้าห้าห้าศูนย์ เก้าห้าห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็น ห้าห้าหนึ่ง ผมก็ต้องดูที่มันซ้ำกันนะ ห้าห้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ อันนี้ ห้าห้าหนึ่ง เหมือนกันดูซิว่าข้างในเหมือนกันหมดไหมนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นหวยชุดนะครับ ห้า แปดห้าสอง ห้าศูนย์ศูนย์ แปดห้าสอง ห้าศูนย์ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นหวยชุด อันนี้เลขเล่มนะครับ ห้าห้าห้าศูนย์ ดูซิว่าในเหมือนกันหรือเปล่า แปดสองเก้า แปดร้อยนะครับโอเค แปดสองเก้า แปดร้อย แสดงว่าอันนี้เป็นหวยชุดสองใบนะครับ สรุปว่าเราได้หวยชุดสองใบคู่ อ่า คู่หนึ่ง หนึ่งคู่นะครับ และเสร็จแล้วก็หวยเดียวหนึ่งใบนะครับ นะครับ ถ้าได้สามเล่มก็คือได้ ได้หวยชุดสองใบชุดอ่าสองเล่มแล้วก็หวยเดียวหนึ่งหนึ่งใบในอีกเล่มหนึ่งก็รวมเป็นสามเล่มนะครับ นี้ ได้สอง หวยอ้วนมาก็จะได้ สองใบสองสองชุดนะครับ แล้วก็หวยเดี่ยว อีกสองเล่มนะครับ นี่คือ การจัด สลากกินแบ่งรัฐบาล จากสำนักงานสลากที่ส่งมาให้เรานะครับนะครับ ทุกคนก็จะได้เหมือนกันก็คือได้ หวย สองใบเหมือนคู่หนึ่งนะครับ และเสร็จแล้วก็หวยเดียวหนึ่งใบนะครับสำหรับการได้มาสามเล่มครับ ก็วันนี้ก็คง ขายได้กัน เอ่ออะไรล่ะ น้อยลงนะครับ เพราะว่าจากห้าก็เหลือสามนะครับ คนที่ ไม่พอก็อย่าอย่าไปบ่นเลย <laughs> มันจะต้องน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับบ่นแล้วเสีย อะไรล่ะเสีย เสียเข้าตัวตลอดนะครับ ไม่ไม่ดีครับ ดูไปตั้งใจทำงานแล้วเสร็จแล้วก็หาทางอื่นเพิ่มเติมครับ วันนี้ก็มา unbox สลากกินแบ่งรัฐบาล รุ่นใหม่นะครับ รุ่นที่ได้กล่องละสามเล่มให้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อหวยที่ได้สอง สอง สองกล่องสมัยก่อนว่าหวย หวยแฝดนะครับ แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนจากหวยแฝดเป็นหวยอ้วนนะครับ เพราะว่ากล่องมันอ้วนเฉยๆ มันมาในกล่องเดียว โอเคนะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านร่ำรวยแข็งแรงครับร่ำรวยแข็งแรง คิดอย่างใดก็ขอให้ได้อย่างนั้นนะครับ อยากได้ห้าเล่มก็ได้ห้าเล่ม อยากได้สิบเล่มก็ได้สิบเล่ม <laughs> นะครับ อยากได้อยากถูกรางวัลที่หนึ่งสิบแปดใบก็ขอให้ได้ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบแปดใบสิบเก้าใบ <laughs> นะครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อากาศร้อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีผมทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ ในเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษและการค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โอเคครับ ร่ำรวยร่ำรวยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ please.